ได้ข่าวว่าฝันดีฝัน เห็นผีมาบอกเลขบ่ค่ะ
ครับ
ฝันเมื่อวันที่เท่าไหร่เนาะ
คือวันที่4
ฝันคืนวันที่4
ครับ
ผีมาบอกเลข ผีใครคะ
ผีพี่ชาย
ผีพี่ชาย ที่เสียไปแล้วบอก
ครับ
โอ้โห ฝันเมื่อวันที่4ผีพี่ชาย มาบอกเลข ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมนะคะรับชมนะคะทางแฟนเพจนี Channel แล้วก็ทาง YouTube นี Channel ค่ะเย็นแล้วมืดแล้วนะคะวันนี้นะคะพอดีนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินก็อยู่นะคะ บ้านเลขที่เก่าของ น้องชายนะคะของพ่อของแม่นะคะแต่ว่าพ่อแม่เสียไปแล้วเนาะ ค่ะก็เหลือน้องชายคนเดียวนะคะน้องชายของแอดมินเองนะคะท่านผู้ชมบ้านเลขที่64นะคะ เลขที่ดั้งเดิมนะคะที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ พอดีน้องชายนะคะก็ ตื่นมานะคะก็พูดความฝันนะคะให้กับแอดมินฟังนะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องชายของแอดมินเลยนะคะ ว่าฝันดีว่าอย่างนั้นฝันยังไงนะคะยังไม่ได้บอกแอดมินเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยแล้วก็ ถามน้องชายของแอดมินนะคะว่าฝันว่ายังไงนะคะ คือพูดให้ฟังนะคะแล้วก็ บอกเมื่อกี้นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะก็เลยมืดๆแล้วน้องก็มาจากทำงานเนาะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องชายพร้อมๆกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มืดแล้วเนาะ มาพูดความฝันให้ฟังแต่เล่ายังไม่จบ มันเป็นยังไงเนาะความฝันค่ะฝันว่ายังไงบ้างคะ
ฝันว่าพี่ชายเข้ามาหา พี่ชายที่ตายแล้วครับ
พี่ชายตายแล้วมาหา
มาหาที่บ้านแต่เข้าบ้านไม่ได้
เหรอโอ้เข้าบ้านไม่ได้ น้องชายพี่ชายเนาะพี่ชายซึ่งเป็นพี่ของน้องส้มนะคะ
พี่ชายที่เสียไปแล้ว ก็
อันนี้น้องของแอดมินชื่อส้มเด้อนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ พี่ชายน้องก็คือชื่อคมนะคะได้เสียชีวิตไปแล้ว ฝันเห็นว่าเขามาหา แล้วเข้าบ้านไม่ได้บ่ เขาพูดยังไงบ้างเขาพูดยังไงบ้างคะ
เข้าไม่ได้ เขาก็เดินมา หน้าประตูบ้านผมอยู่ในบ้านนะ
บ้านหลังนี้บ่
บ้านหลังใหม่ของพี่สาวครับ
อ๋อบ้านของมณีเองนะคะน้องพี่มณีนะคะ เดินมาแล้วเข้าบ้านไม่ได้
เขาจะเข้ามาก็เข้ามาไม่ได้
เขาพูดยังไง
เขาบอกว่าเข้ามาไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าเข้ามาในบ้าน เขาก็เลยเข้าได้ทีนี้
บ่
แล้วเขาก็มาตบไหล่
ตบไหล่
ผมนี่แหละครับ
ตบแล้วยังไงมาเนี่ย
ก็ ถามเรื่อยเปื่อยนั่นแหละแต่ผมก็จำไม่ได้นะความฝันนะ
ถามเรื่อยเปื่อยไอ้ที่เรื่อยเปื่อยคือจำไม่ได้
จำไม่ได้ถามไอ้ทุกสุขดิบนี่แหละ
แล้วยังไงอีกบ้าเนี่ย
นั่งอยู่กับพี่สาวอยู่ข้างในบ้านนะ
อ๋อ
ผมก็แปลกๆเนาะแปลกใจว่าเอ๊ะพี่ชายเขามาหาทำไม ผมก็ทำบุญให้แกทุกวันพระนะครับ
จ้ะจะไปวัดอยู่เนาะน้องก็ชอบทำวัดทำบุญเด้อนะคะท่านผู้ชม น้องส้มนี่แหละนะคะ เขาบอกยังไงบ้างในฝันเขาไม่ได้บอกอะไรบอก
เขาก็บอกให้ซื้อหวยครับ
เขาบอกให้ซื้อหวย
บอกให้ซื้อหวย แต่แกเป็นคนไม่ชอบซื้อหวยนะไม่เล่นหวย
จ้ะ
ผมก็แปลกใจเอ๊ะคนไม่เคยเล่นหวยแล้วมาบอกหวยได้ไง
เขาบอกว่ายังไงคำแรกที่บอกว่าให้ซื้อหวยเขาพูดยังไงนะ
เขาบอกว่างวดนี้ให้ซื้อหวย แล้วเขาก็บอกเลขมา
อืม
ก็บอกว่า เลข405
อืม
แล้วก็ มันมี567แต่ผมจำไม่ได้ผมเลยย้ำแกบอกว่าให้เขียนให้หน่อย
อืม
แล้วแกก็เขียนกับดินให้
เขียนลงดิน
เขียนลงดินเอามือจิ้มลงดินน่ะ
อืม
แกก็บ่นนะพูดแค่นี้ยังจำไม่ได้
อืม
ผมเป็นความจำสั้นไง
จ้ะ
มันก็เลยบอกว่า ให้เขาเขียนให้แล้วผมก็จำได้
อืมเขาเขียนในดิน
เขาเขียนในดิน
สามตัวบ่
3 ตัว
มีตัวไหนบ้างนะ
405 567แล้วก็40เขาเน้นเลย40นี่
บ่เขาเน้นเขาย้ำเลยบ่
ครับ เขาย้ำเลย
เขาย้ำว่ายังไงบ้าง40เนี่ย
บอกให้เล่น40เนี่ย
บอกว่าให้เล่น40ให้ซื้อ40
ครับ
ซื้อให้ได้นะอย่างงี้บ่
ซื้อให้ได้แต่ก็บอกว่าอย่าเล่นเยอะ เขาย้ำอย่างนี้ผมเลยเอะใจ
โอ้มี อ๋อ บอกให้ซื้อ40
40
อย่าเล่นเยอะ
อย่าเล่นเยอะเขาบอกว่าให้เล่น100 200แค่นั้นก็พอ
โอ้บอกอย่างนี้ด้วย อ่ะเดี๋ยวถ้างั้นก็ให้เขียนลงกระดาษให้หน่อยเนาะให้ท่านผู้ชม FC ดูนะคะอ่ะเขียนลงให้หน่อยค่ะ มีการบอกและก็ย้ำนะคะ4004นี่แหละ บอกตัวเลขเป็น3ตัว2หางเนาะ ใช่ไหม
ครับ
3ตัว2หาง405บ่หรือยังไงเนาะแอดมินก็ผิดอ๊บ จำไม่ได้แล้วนะคะขออภัยโอ้ย คิดอะไรก็พูดอย่างนั้นค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวให้น้องเขียนให้นะคะนี่ โอ้5 6 7 5 6 7แล้วก็405บ่
ครับ แต่ผมบ่นนะผมไม่ได้ถูกหวยไง
อืม
เพราะว่าขอหวยบ้างอะไรเงี้ย
อืม ให้ท่านผู้ชมดูนะคะทาง YouTube นะคะ ถือว่าน้องเนี่ยฝันดีนะคะฝันดี เคยฝันเห็นปะตอนแรกๆ
ฝันเห็นก่อนใส่บาตร
ฝันเห็นก่อนใส่บาตร
ก่อนใส่บาตรเกือบทุกครั้งอ่ะเหมือนเขามาขอข้าวกินหรือเปล่าแต่เห็นธรรมดานี่แหละ
เขามา
เขามาหาอะไรเงี้ยมาเล่นด้วย
หาธรรมดาใช่ไหมเหมือนคนเรานี่แหละใช่เนาะ
ครับ เหมือนคนเรานั่นแหละแต่ว่าเหมือนกับเราเคยทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็ ความฝันเนาะมันก็เหมือนกับเราทำงานกับเขาเลย
จ้ะ งวดวันที่17เขียนวันที่ให้ด้วยค่ะเดี๋ยวท่านผู้ชม FC ถามอีกวันที่เท่าไหร่อีกนะคะเขียนข้างล่างก็ได้17มค667อันนี้คือความฝันแอดมิน น้องบอกให้ฟังนะคะว่าฝันเห็นพี่ชายว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชม FC รับชม นะคะเป็นเพียงแนวทางเด้อนะคะกับความฝัน แม่นไม่แม่นแอดมินก็ไม่รู้เพราะว่าฝันเห็นแบบนี้นะคะ ฝันเห็นแบบนี้ก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะประมาณนี้นะคะ ผิดถูกก็อย่าด่าอย่าว่ากันกันแล้วกันนะคะไม่ได้สร้างกระแสใดๆทั้งสิ้นเด้อ นะคะเพราะว่าฝันแอดมินก็หาแนวทางให้กับท่านผู้ชมอยู่แล้วเนาะ มีผิดบ้างถูกบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดาปกตินะคะ บางคนก็บอกว่า FC บางท่านนะคะก็ว่าอยู่เนาะ ว่าสร้างกระแสบ้างอะไรบ้างแล้วก็ แอดมินไม่ได้สร้างกระแสนะคะก็คือความฝันหาแนวทาง ใครที่ฝันดีฝันแม่นนะคะแอดก็จะตามให้เหมือนน้องนี่ก็ฝันเป็น ครั้งแรกนะคะที่ว่าน้อง พี่ชายเขาเนาะก็คือน้องแอดมินอีกคนหนึ่งนี่แหละ นะคะได้เสียไปแล้วก็มาเข้าฝันบอกว่า ให้ซื้อ เลขประมาณนี้เนาะมาบอกเลขประมาณนี้นะคะผีมาบอกเลขประมาณนี้นะคะแล้วก็เน้นด้วยว่าให้ซื้อ40ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ ซื้อแค่100 200นะคะ ย้ำแค่40แบบที่วงกลมไว้เนาะ17 มกราคม67นะคะ3ตัวก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะตัดเล่นเอานะคะก็มีแค่นี้นะคะ3ตัว3ตัวก็2หาง
ครับ
นะคะ40นี่ย้ำมาว่าให้ซื้อ ให้เล่นเอานะคะ405ก็ทะเบียนรถนี่เนาะ
ทะเบียนมอเตอร์ไซค์ที่ผมขับ
ใช่405เนี่ยทะเบียนรถพอดีเลย เดี๋ยวแอดไปส่งให้ดูนะคะเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่เชื่อเด้อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวแอดไปส่งให้ดูนะคะที่น้องชายขับทุกวันนี้นะคะมันตรงกับทะเบียนรถ นี่เลยนะคะที่น้องที่เสียไปบอก405เดี๋ยวไปดูทะเบียนรถด้วยกันนะคะนี่นะคะรถก็อยู่ข้างในนะคะท่านผู้ชมนี่ทะเบียนรถของ แอดมินนี่แหละนะคะ แต่ว่าให้น้องชายขับ405ที่เขา บอกในฝันนะคะ เคยออก3ตัวตรงนะคะ405เนี่ยแต่แอดจำไม่ได้นะคะเมื่อ ปีที่แล้วหรือเปล่านะคะหรือ2ปีที่ผ่านมานะคะ เคยออกนะคะทะเบียนรถนี้405เต็มๆอันนี้ก็ ไม่แน่นะคะ ให้ท่านผู้ชมรับชมเป็นเพียงแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะแอดมินก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็ขอบคุณน้องนะคะที่เล่าความฝันให้ฟังนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้าสวัสดีค่ะ